กระเป๋าของคุณจั๊กจั่น อคัมย์สิรินะคะ บอกเลยว่าสวยมาก แล้วจะบอกเลยว่ามีหลายระดับหลายราคามากๆ ใครที่มองหากระเป๋าหรือว่าอยากได้แบบ inspiration นะ หรือว่ามีบุคลิกคล้ายๆกับคุณจั๊กจั่นเนี่ย ก็มาดูคลิปนี้กันได้เลย Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ในคลิปนี้ค่ะโมสจะพาทุกคนไปชมกระเป๋าใบสวยๆของคุณจั๊กจั่น อคัมย์สิรินะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสอยู่เลย แล้วก็อยากจะทำคลิปนี้เนี่ยเป็นกำลังใจให้กับคุณจั๊กจั่นด้วยเนาะ มาเริ่มกันที่ใบแรกเลยดีกว่าค่ะ ใบแรกนะคะเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ไทยเลยนะ โมสดีใจมากๆทุกครั้งที่เห็นแบบเซเลบดาราถือกระเป๋าแบรนด์ไทยนะ เรารู้สึกว่าเหมือนเราแบบได้ทำคลิปแล้วเราก็ได้สนับสนุน House Brand ของคนไทยฝีมือคนไทยด้วย ใบนี้ค่ะมาจากแบรนด์ Hatax ค่ะ กระเป๋า Hatax Birdie Bag ใบนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามันเป็น Inspiration Bag แล้วก็เป็นกระเป๋าแบรนด์ไทยด้วย Inspiration Bag หมายถึงอะไรนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นกระเป๋าที่เป็นทำออกมารูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงมากๆกับกระเป๋าที่เป็นรุ่นดังๆของแบรนด์เนมใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่ของ Copy นะ Inspiration Bag ก็คือเขาจะมีแบรนด์ของเขาเองนะคะ ของ Copy ก็คือของที่ทำออกมาเหมือนของทำเลียนแบบแล้วก็ปั๊มตาสัญลักษณ์ของแบรนด์ใหญ่แบบนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ปั๊มตาสัญลักษณ์เนี่ยโมสจะนับว่าเป็นกระเป๋าที่เป็น Inspiration Bag ค่ะ แล้วข้อดีของ Inspiration Bag ค่ะก็คือเวลาที่คุณอยากได้กระเป๋าแบบรุ่นที่มันแพงๆอย่างเงี้ยนะคะ อย่างตัวโมสเองเนี่ยถ้าอยากซื้อกระเป๋าที่มันแบบแพงมากแล้วรู้สึกว่าซื้อมาเราต้องใช้ให้คุ้มโมสก็จะไปซื้อ Inspiration Bag มาก่อน1ใบ เพื่อทดลองใช้ดูว่าขนาดเหมาะกับเราไหมใส่ของในชีวิตประจำวันได้เพียงพอหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถึงจะไปตามกระเป๋าที่เป็นรุ่นแบบแพงๆของแบรนด์เนมมานะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่โมสแนะนำว่าใครที่อยากจะหา Inspiration Bag นะคะ แบรนด์ Hatax นะคะทำออกมาได้ดีมีคุณภาพสมราคามากๆเลยค่ะ ใบนี้นะคะวัสดุหลักๆที่ใช้เลยค่ะ ก็จะเป็นวัสดุ Canvas นะคะทำให้มีน้ำหนักเบา แล้วก็ทนทานมากๆด้วย ที่สำคัญค่ะโดดเด่นด้วยอะไหล่สีเงินวิ้งวับเลยนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ เวลาที่คุณสั่งซื้อเนี่ยเขาก็จะส่งมาพร้อมกับ box set สุดหรูเลยนะคะ และอีกหนึ่งจุดขายของแบรนด์นี้เลยค่ะ ก็คือการทำ personalization นะคะ คุณสามารถปักชื่อได้ฟรีแบบที่ไม่จำกัดตัวอักษรเลยนะ ราคาก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ 3,290 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครสนใจก็สามารถไปดูได้ที่Instagram นะคะของ Hatax นะคะ หรือว่า Facebook Page ก็ได้ค่ะ ใบที่2นะคะมาจากแบรนด์ยอดฮิตนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยหลงใหลในแบรนด์นี้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือแบรนด์ Louis Vuitton ค่ะ ใบนี้น่ารักมากๆเลยนะ แล้วคุณจั๊กจั่นเนี่ยเอามา adapt ให้มันแบบว่าดูดียิ่งขึ้นด้วยนั่นคือใบนี้เลยค่ะ Toiletry Pouch 26 กระเป๋าใบนี้นะคะเป็นหนึ่งในคอลเลกชันเครื่องหนังและ accessory ของ LV Escale สำหรับฤดูร้อนปี 2020 ที่รังสรรค์ขึ้นจาก Monogram Canvas โดดเด่นด้วยเอฟเฟกต์แบบมัดย้อมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคนิคชิโบริแบบโบราณของญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็นำมาผสมผสานลุคที่สวยสะดุดตาเข้ากับประโยชน์ใช้สอยที่ครบครันนะคะ ด้านในเนี่ยมีพื้นที่กว้างขวางแล้วก็มีซิปที่รูดเปิดปิดได้กว้าง เหมาะสำหรับใส่อุปกรณ์ความงาม ด้านในเขาจะบุด้วยวัสดุที่ซักได้นะคะ ช่วยทำให้ทำความสะอาดรอยและคราบเปื้อนต่างๆได้ง่ายดายเลยทีเดียวค่ะ ใบนี้นะคะไซส์ของเขาจะอยู่ที่ 25 คูณ 20 คูณ 5.5 เซนติเมตรค่ะโมสว่าใบนี้นะเขาจะเหมาะสำหรับแบบใส่ของเวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะดูชิคๆนะ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณใส่ของเดินทางแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้โหอยากจะแบบเอามาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยเนี่ยสามารถทำได้เหมือนคุณจั๊กจั่นเลย ก็คือซื้อ Organizer นะคะ เป็นแบรนด์ดังที่หลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ถ้าอยากจะสปอนเซอร์คลิปเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยใช้ดีจริงๆค่ะ หลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วแหละ ต่อให้ไม่พูดชื่อนะ ก็พอจะเดาได้ เขาจะมีหูจับทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็คุณสามารถแบบเกี่ยวสายคล้องลงไปได้เลย แล้วก็เปลี่ยนจากกระเป๋า pouch เนี่ยให้มันกลายเป็น cross body หรือว่าใช้เป็น top handle ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าสะดวกสบายนะคะ แล้วยังสามารถจัดระเบียบของในกระเป๋าได้อย่างดีด้วยค่ะ ใบนี้ราคาอยู่ที่ 21,500 บาทค่ะ ใบต่อไปค่ะ เรายังคงอยู่กันกับแบรนด์ louis vuitton นะคะโมสว่าคุณจั๊กจั่นเนี่ยน่าจะชอบแบรนด์ louis vuitton เป็นพิเศษแน่เลย เพราะว่าใช้แบรนด์นี้หลายใบเลยทีเดียวค่ะ อีกใบต่อมาก็น่ารักไม่แพ้กันนะคะ มาจาก Louis Vuitton Game On Vanity PM ค่ะ ใบนี้เป็นกระเป๋ารุ่น Game On Vanity PM นะคะ ที่รังสรรค์ขึ้นจากลาย Game On Monogram Canvas อันโดดเด่น ซึ่งเป็นฝีมือการออกแบบของ Nicolas Ghesquière ที่เลือกปรับโฉมลวดลาย Monogram Flowers ด้วยการแต่งแต้มสีน้ำเงินและสีแดงสดใส ผิวสัมผัสนวลนุ่ม และขนาดกระทัดรัดตอบโจทย์การใช้งานที่ลงตัวได้ทั้งการถือสะพายไหล่และสะพายเฉียงค่ะ ตัวนี้นะคะไซส์ของเขาจะอยู่ที่ 19 คูณ 13 คูณ 11 เซนติเมตรค่ะ ตรงรอบๆขอบกระเป๋านะคะจะมีการแต่งขอบด้วยหนัง cowhide นะคะ เวลาที่เปิดเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยมีการบุด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะฮาร์ดแวร์เนี่ยเป็นฮาร์ดแวร์สีทองสวยงามเลยนะ วิธีการเปิดปิดกระเป๋าใบนี้นะคะเป็นซิปคู่ สามารถรูดเปิดปิดมาพร้อมกับแม่กุญแจด้วย พอเปิดเข้าไปด้านในแล้วนะคะจะเจอช่องกระเป๋าด้านในแบบแบนเรียบ 1 ช่องนะคะ แล้วก็ตรงพื้นกระเป๋าเนี่ยจะมีหมุดกันกระแทกให้ 4 ตัว อันนี้มดว่าสำคัญมากนะ เพราะว่าเวลาที่ใช้งานเนี่ยเอาไปวางที่ไหนจะได้ไม่ต้องระวังมากเกินไปค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับสายโซ่นะคะ หรือว่าสายที่เป็น cross body สามารถถอดออกได้นะคะ โดยที่สายเนี่ยนะคะ drop แล้วจะอยู่ที่สั้นที่สุด 56 เซนติเมตรค่ะ ราคาออกช็อปไทยค่ะกำลังแบบเลขสวยเลยนะ ราคาอยู่ที่ 90,000 บาทไทยค่ะ ใครที่อยากได้เนี่ยก็เข้าไปดูในช็อปได้เลย หรือว่าถ้าคุณไม่มีเวลานะคะก็แค่คลิกเข้าไปในเว็บไซต์ Louis Vuitton ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้วค่ะ ใบต่อมานะคะเรายังอยู่กันที่แบรนด์ Louis Vuitton ค่ะ เห็นไหมโมสว่าคุณจั๊กจั่นเนี่ยชอบ Louis Vuitton เป็นพิเศษแน่ๆเลย ใบนี้ก็ยังอยู่ที่คอลเลกชันของ Game On นะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นอะไรไปดูกันค่ะ ใบนี้เป็นกระเป๋า pouch รุ่น Game On Toiletry 26 ค่ะ ใบนี้นะคะ Nicolas Ghesquière เขาได้เปิดตัวกระเป๋า pouch รุ่น Toiletry 26 ที่รังสรรค์มาจาก Game On Monogram เช่นเดียวกับใบก่อนหน้านี้เลยนะ ซึ่งก็เปิดตัวมาใน Collection Cruise 2021 นะคะ ดีไซน์เนี่ยเขาจะสื่อถึงความสนุกสนานผ่านลวดลายขนาดใหญ่และสีสันสะดุดตา ล้วนได้แรงบันดาลใจมาจากสัญลักษณ์ไพ่ กระเป๋าใส่ของใช้ส่วนตัวขนาดใหญ่ที่สุดของแบรนด์สามารถขยายด้านข้างได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ และทำให้หยิบสิ่งของสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย ใบนี้นะคะ ไซส์ของเขาจะอยู่ที่ 25 คูณ 20 คูณ 5.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนี้อยู่นะคะ ก็สามารถพลิกป้ายขึ้นมาดูเล่นๆได้นะ เพราะว่าใบนี้เนี่ยเขามีผลิตอยู่ที่ฝรั่งเศส สเปน อิตาลี แล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะ ใบนี้ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้แบบเป็นสายสะพายได้ cross body หรือว่า top handle ได้โดยการใส่ตัว organizer ลงไปแล้วก็เกี่ยวสายเช่นเดียวกันเลย ราคาอยู่ที่ 21,500 บาทไทยค่ะ และใบสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ มาจากแบรนด์ที่เรียกได้ว่าใครที่เป็นสายแฟร์เนี่ยจะต้องชอบแบรนด์นี้แน่ๆเลย นั่นก็คือ Gucci นั่นเอง ไปดูกันว่าคุณจั๊กจั่นใช้กระเป๋า Gucci รุ่นอะไรค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะเป็น Gucci GG Apple Pattern Tote ซึ่งเปิดตัวมาในคอลเลกชันที่เป็นแบบแคปซูลคอลเลกชันนะคะ ในช่วงของ Chinese Valentine's นั่นเองนะในปี 2020 ค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะก็จะเป็นสี Ivory นะคะแล้วก็สี Red นั่นเอง ใบนี้มาพร้อมกับสาย strap ที่สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็สามารถถอดออกได้ด้วย ใครที่อยากจะใช้ถือเป็น Top Handle เนี่ยก็สามารถถือได้เลยเช่นเดียวกัน ด้านในเปิดเข้าไปนะคะจะมี Main Compartment ใหญ่ๆ 1 ช่องนะคะ แล้วก็จะมี Zip Pocket อยู่ด้านในด้วย ตัวขอบรอบๆนะคะจะ trim ด้วยหนังแท้ 100% ค่ะ แล้วก็ตัวกระเป๋าใบนี้นะคะจะ paint ลายนะคะเป็น GG Apple Pattern นะคะ มาทั้งใบเลยนะ ตอนนี้เนี่ยในช็อปไม่มีแล้วนะคะเนื่องจากว่าเป็น Capsule Collection นั่นเอง ใครที่อยากได้อาจจะต้องหาจากร้าน resale นะคะ อันนี้มอสไปเจอมาจากเว็บไซต์ Farfetch นะคะ ขายอยู่ที่ 1,490 ยูโรค่ะ เป็นยังไงคะ สวยทุกใบอย่างที่บอกเลยใช่ไหม ชอบใบไหนที่สุดคะ คอมเมนต์บอกไว้หน่อยที่ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ shopping tips นะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยมอสก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเบื้องหลังการทำงาน SA ให้ด้วย ใครที่อยากเป็น SA ก็สามารถติดตามได้ หรือว่าใครที่อยากจะรู้ว่า trick ทำยังไงจะชนะใจ SA ได้ให้ SA เขาเชิญไปงานอีเวนต์ให้ SA เขาให้ของสัมมนาคุณกับคุณโมสก็มี trick บอกเอาไว้ในคลิปเก่าๆในช่อง Catzilla Most ได้เลยนะคะ ไปหาดูได้เลยรับรองว่าเป็นประโยชน์แน่นอน แต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดว่าโมสจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับแบรนด์เนมมาฝากอะไรกันอีก สามารถกดติดตามไว้ได้นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยค่ะโมสอัปโหลดคลิปทุกสัปดาห์เลย วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ หวังว่าจะได้เจอทุกคนใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย Adios.